ครับนี่คือสูตรเหยื่อที่ จะเอาไปใช้งานพรุ่งนี้นะครับผม ตะปองใช้ลำสามขีดนะครับ ขนมปังปัน อันนี้จะเป็น ขอบมันครับผมขอบขนมปัง ก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นปังขาวนะครับ เขามีไผ่เขียวของลุงนะครับ แล้วก็มี อันนี้เกือบขีดครับ นี่ครับผลงาน ผลงานเมื่อวาน แล้วก็อันนี้นะครับ เป็น มะขวิดครับผม มะขวิดแล้วก็มีปัง แยมโลแยมโลแยมโลไผ่เขียวครับผม เดี๋ยว จะผสมข้าวกันไว้เลยนะครับจะทำเป็นแห้งไว้ครับแล้วพรุ่งนี้เราจะใช้นี่นะครับ กะทิอบควันเทียนครับผม ดอกไม้หอมอ่ะ เดี๋ยวไปถึงใหม่เราก็จะเทใส่แล้วก็ ลองดูว่าจะ ใช้ มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่เหนียวก็จะผสมน้ำที่ใหม่นะครับผม มาเดี๋ยวเราผสมเหยื่อกันเลยครับ นี่ครับผมก็ผสมกันมาสักพักก็เริ่มเข้ากันเลยนะครับ จะเป็นพวกแยมโลปังอะไรก็ เป็นก้อนเล็กๆก็บีบีบีให้มันแตกนะครับผมนี่ ก็จะทำเป็นแห้งไว้นะครับแล้วจะใส่ถุงไว้ บรรจุถุงไว้ครับผม นี่ครับผมบรรจุถุงเรียบร้อยแล้ว ก็มัดให้แน่นเลยไม่ต้องแช่ตู้นะครับวางไว้อุณหภูมิห้องได้เลย ก็ตรงนี้ก็อย่าลืมครับกะทิติดไป ไปครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ไปฝากไว้ด้วยครับผม ก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ไม่มีพิษมีทุกข์ครับผม ลุยครับ ครับ ผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม เช้าเช้าครับวันนี้มีเวลามา จนถึงเวลาสองโมงกว่าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งครับ มาถึงใหม่แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ก็ อันนี้ก็เป็นเหยื่อที่ทำไว้ เมื่อวานเย็นนะครับที่เตรียมไว้ นี่ มาเดี๋ยวเราจะใช้กัน ไม่เยอะนะครับแบ่งใช้เอามันเป็นแบบผสมแห้งมานะครับ จะมีเปียกก็เป็นแค่แยมโล แยมโลไผ่เขียวครับผม แยมโลไผ่เขียวนี่จะเป็นหน้าน้อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ก็เก็บได้อยู่ เป็นอาทิตย์ครับถ้าทำไว้แบบนี้ แต่ถ้าหลังจากใช้วันสองวันแล้วก็ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่านะครับ ผสม ไม่เยอะครับทีละน้อยเอา ใส่ไปนิดเดียวก่อน <laughs> ที่นี่ไม่อุปสรรคมันไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราจะปั้นเหยื่อก้อนโตน้อยแล้วก็ ชิ่งหน้ายาว ตะขอเบ็ดก็ ศูนย์จุดแปด ของยามาโต้ตูดหวงนะครับแล้วก็ ใช้ของไพโอเนียครับเบอร์สิบตูดหวงเหมือนกัน กันไกลไม่ทันละ อันนี้เป็นกะทิแบบ อบควันเทียนนะครับ ใส่ให้พอปั้นได้นะครับ แต่ยังไงเราก็จะต้องผสมน้ำที่หน้าไม้ เดี๋ยว ลงไปเติมน้ำแป๊บครับผม นี่ครับผมผสมมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอาแบบ ไม้แรกก็จะเอาแบบร่วนๆหน่อยนะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงก็ เดี๋ยวจะเติมน้ำ ให้มันเหนียวขึ้นนะครับ ไม้ที่สองที่สามต่อไป ไปครับผมเดี๋ยวปั้นเหยื่อแป๊บนึงครับนี่ ประมาณนี้ครับ ครับตอนนี้ก็เอาเหยื่อใส่ตะกร้อเรียบร้อยละก็จะมีเพิ่มมาหนึ่งคันนะครับคันยาวนี่ สิบฟุตลอกใหญ่นะครับ ก็ ของน้องเมียให้ไว้ครับ เขาไว้เล่นที่อ่างเก็บน้ำใหญ่ๆนะครับ ตกปลาสวายตก ปลาอะไรแล้วก็ตะกร้อตะปองก็ทำเองเมื่อคืนนะครับทำลูกเบอร์ใหญ่หน่อยไปครับผม เดี๋ยวจะตีเฉียงๆไปทาง กอผักตบนะครับ มันวนอยู่เรื่อยๆนะครับกอผักตบอันนี้ ตรงหน้านี่เป็นคันดินนะครับผมสูงเมื่อวานนี้ตีไปรู้เรื่องเลย ชะโดกันลูกปลาข้างตะลิงฝั่งคนครับ แรงมาก
ได้บ้างไหมพี่
ยังเลยครับเพิ่งลงเบ็ดครับ แต่ไงตีชะโดไงเนี่ยการลูกปลาอยู่ตรงนี้ไม่ลงอะตีอะ น่าต้องเลยพักไปนี่ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่นี่ชะโดอะ
นี่พี่ตกปลาเลยครับ
ตกหน้าดินครับผม เข้าไปดู YouTube เลยตาปองพาหากิน ทำช่อง
เฮ้ยผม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 เคยเล่นผ่านอยู่
ง่าย
ดูด้วยดูไปคลิปหนึ่ง
เออ นั่นแหละ ไปฝากเข้าไปติดตามให้ด้วย
ครับ
เห็นเมื่อกี้มันขึ้น ตีลูกปลาบุ้มบุ้มมาชะโดตีชะโดไม่ใช่ไง
มันมันไม่ค่อยกัดอะไม่รู้เป็นอะไร
ฮะ
เจอข้อโดนตรงนู้นตีมาก็ไม่มีกัด
โอ้โหคนเข้าใหม่เยอะ คงจะเคสแหละเออ
ผมผม ผมก็รอบึงเปิดเพิ่งเอาได้ออกหมายวันแรกครับ
อ๋ออันนั้นนั่นเอาแล้วเหรอ อันนี้มีอาการเนาะ นี่ โดนสิ มาแล้วครับผม ตัวแรก เข้าไวครับวันนี้ อย่าดี อย่าดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เฮ้ยโอ้ยปลาอะไรวะซุปเปอร์จิ๋ว ปลาขยง <laughs> โอ้โห กินเวทเบอร์อะไรวะเนี่ย
ไปแล้วครับนะเดี๋ยวไปดูปลาก่อน
ครับผม โอเคครับ <laughs> ศูนย์จุดแปดยามาโต้เต็มปาก โอ้โห อร่อยทุกปลาแน่นอนครับผมบันเทิงครับบันเทิง ปลาบึกครับสองลูกมันมาก่อนแน่นอน ลูกปลาบึกครับสองมาอ้าวไม่เป็นไรเก็บก่อนปลาแรก โอ้ไม่โดน ไม่โดนครับผม ตั้งไว้นะ ฝากล่อง ติดพักตบ โอ้โห โอ้ยโอ้หลุดไปแล้ว
เดี๋ยวนั่นนะเอง
โอ้ โดนฮะ โดนฮะ โอ้ โดนไหมไม่โดน อะไรวะน่ะ ขันแข็งเกินเนี่ย โอ้ วัดพลาดสองรอบแล้วครับอันย้าย
โอ้ อืมอืม
อ่อยไปแล้ว
เห็นไหม เห็นนกแล้วนะ เห็นแล้วนะกระดึกกระดึกกระดึกนั่นนั่นนั่นเอง
อ่อยไปแล้วไง
โอ้ อ่าเห็นไง
เจ๋ว โอ้
เห็นเนาะ
วันนี้ไปบ้านแยกสีเลยวะเฮ้ โอเคตั้งโต๊ะเลี้ยวข้างๆครับเดี๋ยวยังไม่ได้ท้ายเลยเมื่อกี้กำลังจะถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีปลาเยอะ
โดนฮะ โดนฮะ โอ้โห มาแล้วครับ ว้าว เย้ ต้องชิงจังหวะโอ้โห ฝนก็จะตก เอาไงนี่ <laughs> ทีนี้ ว้าววุ่นเลย ถ้าฝนตกนะครับออก ลำบากแน่นอน ตอนมาก็แค่พอลื่นๆ กะทิอบควันเทียนครับผมหวานเจี๊ยบมาอีกแล้ว อันนั้นยังไม่ได้ใส่เยอะเลย หืมอ้วง <laughs> ไม่วัดละ ยกเข้ามา
ไม่ได้
วัดไปก่อน มาอีกหนึ่งตัวครับกะทิอบควันเทียนครับทำงาน ฝนก็ เริ่มตกแล้ว <sighs> อุปสรรคห้านี้ครับ <laughs> บันเทิงอยู่คนเดียวได้ดูดิ <laughs> โอ้โห อะไรจริงจังเลย
โอ้ยจะรุด
เกาะเอว <laughs> เดี๋ยวครับผม ฝนตกครับผม ไม่รู้จะออกได้หรือไม่แต่ก็ต้อง รอลุ้นฮะ รอสักแป๊บนะครับ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้จะรุดจะรุด
ไม่รู้ดอกเลยมาบอกกันเถอะ
อ๋อช้างเหยียบเร็วๆอย่างนั้นจะเอาเถอะ
เอาเลยเอาเลยวัดเลยเฮ้ย
เดี๋ยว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 เป็นไร
เฮ้ยมันพาจมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอเดือน โอ้นี่ก็บันเทิงสิครับ
เฮ้ยยกแล้ว กระชังไม่ต้องลงน้ำ <laughs> เสียไปเดียว เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
เอ้ย
ย
ครับครับเอาไหม นี่มาอีกหนึ่งตัวเดี๋ยว
ถึงเท้า
หลิวทำงานครับหลิว
ถึงเท้าเลยทีนี้
ฝนก็ตกแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ หน้าดินนี่ก็เปลี่ยน เหยื่อหมดละ รอบนี้ก็ปั้นเหนียวน้อยนะครับก็ เอาจนถึงเวลากลับเลย ถ้าปลาไม่เข้าก่อน อยู่ๆก็ตกนะครับมดคืนไม่ตก ดูสิ่งเหลียวเพลินๆไปก่อน
กายอยู่ได้
ว่าปลากายได้นี่ปลากายก็ขึ้นปลาขยงก็ขึ้น
รู้มา
มาอีกตัวครับกินฝาฝนมาเลยนี่ ตะเพียนครับผม กะทิอบควันเทียนครับหอมหวานเจี๊ยบ ทำงานครับผม
อืม
โดน กำลังปั้นเหยื่อนุ่น อีกหนึ่งตัวครับผมเปลี่ยนเหยื่อได้ผลวะ เฮ้ยกะทิควันเทียนครับผม หวานเจี๊ยบ โอ้หวานไปกับข้าวพัก ตะเพียนอีกเลยครับผม นี่ เบอร์สิบ ไพโอเนียเข้าปากโอ้ยเจ๊วัดอะไรมาโอ้โหไปเก่ง เดี๋ยวครับผม ตกปล่อยๆนะครับแต่ก็ตกแหละเอา เปียก <sighs> แฉะหมดแล้วพื้นที่ แล้วรู้คุยรุด
อุ้ย เหลืองแฮมหมอช้างเหยียบนี่แล้ว
<laughs> เออ ฮะ
หมอช้างเหยียบ
ไม่รู้อ่ะดูไม่ทัน
ไม่ได้กินในนั้นแค่ทุ่นวนวนวนเพราะกูวัดแล้วนะยกขาแขนแล้วก็ยังไม่ได้เอ้า
<laughs> เอ อ <laughs> มีลุ้นเด้อไอ้ใหญ่บันเทิง
ช้างเหยียบ้
<laughs> โอ สุดยอดสุดยอดได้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 โอเค
แน่นอน วัดตึ้มเลย
มีลุ้นมีลุ้น เสียงเหลียวบันเทิงกว่าใช่ไหม <laughs> โอ้ชอบว่ะเหลียวอะเวลาวัดป่า มันใหญ่สายย้อนหรือว่าไงไม่ย้อน เงียบไปเลยหน้าดินเรา เอ้ยเอาแต่แท้ว่ะ
อืมเอ๊ะ
อือ
งัว
ออกเลยอ่ะ กินตึ๊บหายไปเลย แรงเรื่อยๆแท้ ไม่หยุดเลยละ มันหนักขึ้นนะนี่เอง เก็บของกันนะมัน ครับผมตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ จะกลับบ้านแล้วนะครับ เช้านี้ก็ได้ผลงานอยู่ที่สีตัวสีแต้มครับ หน้าดินของเรา ปลาตะเพียนใส่พอ สวยๆอยู่ครับผม ฝนตกครับ เลื่อนปึดปัดเลยไม่รู้จะออกได้หรือไม่นะครับหมดเวลาแล้ว เช้านี้ได้สีตัวครับ ก็ยังไงแล้วก็ฝากสูตรยาเอาไป ปรับใช้กันนะครับนั่นนะ ก็ไม่รู้ว่า หมายไหนมันกินยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู แม่บ้านก็จะตกหลิวต่อครับไป วันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม